คลิปนี้นะครับ พาไปดูไอ้เหลือมนะครับ กับจงอางนะครับ โอ้โห กำลังต่อสู้กันนะครับ ดูครับ จงอางนี่สีดำนะครับ ดูครับ กำลังฝังเขี้ยวเข้าไปนะครับ เห็นแวบแรกนะครับ ก็คิดว่าจงอางน่าจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะครับ ดูครับ มันถูกงูเหลือมรัดนะครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับ งูเหลือมรัดแบบ แต่สัญชาตญาณจงอางมันฉลาดนะครับ มันฉลาดมากนะครับ พอมันงับเสร็จปั๊บมันนิ่งนะครับ ถ้ามันเคลื่อนไหวนะครับ มันจะถูกงูเหลือมรัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ อาจจะแพ้ได้นะ แต่ดูครับ มันนิ่งเลยนะครับ ดูครับ ยาวนะครับ ดูครับ สังเกตปากจงอางนะครับ ดูครับ โอ้โห กัดที่ตรงคองูเหลือมเลยนะครับ ดูครับ อย่าลืมนะครับว่าจงอางมันมีพิษนะครับ งูเหลือมทำได้แค่รัดนะครับ ดูครับ โอ้โห ยาวจริงๆ นะครับ เป็นภาพที่หาดูยากนะครับ ดูครับ งูเหลือมกับจงอางนะครับ ตอนนี้ แรกๆ คิดว่าเหลือมจะได้เปรียบนะครับ ดูไปดูมาตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นฝ่ายจงอางนะครับ เพราะว่ากัดที่ต้นคอแล้วก็ปล่อยพิษเข้าไปนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ อู้ ดำเมี่ยมเลยนะครับ ดูครับ จงอางนะครับ ดูตามันนะครับ อู้ ลำตัวนี่ยาวนะครับ หลายเมตรนะครับ ดูครับ ดู นี่จงอางนะครับ นี่ครับ นี่ บทสรุปครั้งนี้นะครับ มีชาวบ้านไปเจอนะครับ แล้วก็งูสองตัวนี้ก็แยกย้ายออกไปนะครับ นี่ จงอางอ่ะได้ไปต่อนะครับ แต่งูเหลือมนะครับ ไม่รอดนะครับ ถูกพิษจงอางนะครับ ตายตรงนี้เลยนะครับ งูเหลือมตายนะครับ บทสรุปครั้งนี้ โอ้โห เจอจงอางกัดเข้าให้นะครับ สุดท้าย ไอ้เหลือมนี่ แพ้จงอางนะครับ อื้อหือ โดนพิษของจงอางเข้าเล่นงานนะครับ